วิธีการถอนเงินจากเว็บไซต์ Adobe Stock นะคะ เมื่อเราขายภาพได้สักระยะหนึ่งนะ เราก็จะต้องเออถอนเงินนะคะออกมาใช้นั่นเอง แต่ทีนี้ปกติอ่ะมันจะมีขั้นต่ำในการในการถอนเงินนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะทำให้ดูว่าตอนนี้ถ้ามันมียอดอยู่ สามสิบ กว่าดอลลาร์นะคะ แล้วเราต้องการถอนเงินนะคะ เดี๋ยวดูวิธีก่อนค่ะว่าต้องกดยังไงบ้างนะคะพอกดตรงตัวเลขแล้วนะคะ ยอดเงินเมื่อกี้นี้ แล้วตรงนี้เขาถามว่าเราอ่ะเป็นชาวมีมี tax ภาษีของอเมริกาหรือเปล่า เราก็ตอบว่า no นะคะ แล้วกดคำว่า continue ค่ะ จากนั้นวิธีการรับเงินนะคะ เราก็จะเลือก PayPal เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด continue ค่ะ จากนั้นให้เราใส่อีเมลนะคะ ที่เป็นบัญชีที่เราสมัครสมัคร PayPal นะคะค่ะ ให้ใส่สองครั้งเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ แล้วกดคำว่า confirm ค่ะ ตรงนี้นะคะ confirm จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดคำว่า confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า your payout request has been successfully submit นะคะ อันนี้คือหมายถึงว่าเราอ่ะเอ่อเสร็จแล้วนะคะ คือหมายถึงว่าเรา request การถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะกลายเป็นว่านะคะ ตอนนี้สามารถประมาณแค่ สามสิบ ดอลลาร์อัพอ่ะ ก็สามารถถอนได้แล้วนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน <laughs> ง่ายมากเลยนะสำหรับการถอนเงิน <laughs> จงมีความสุขกับการส่งภาพกันต่อไป มีความสุขกับการส่งภาพกันต่อไป แล้วก็เบิกเงินออกมาใช้กันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะรอเอ่ออีเมลนะคะรออีเมลแป๊บหนึ่งว่ามันจะมีอีเมลมามาแจ้งหรือเปล่านะคะ จากตัว Adobe นะคะเเมื่อเราทำการ request request นะคะ การถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะเหมือนจะไม่มีอีเมลแจ้งมา แต่ว่าอันนี้เราได้กดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว refresh หน้าดูอีกทีนึง เนี่ยค่ะ กดขอไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะโอนให้เราเลยหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เพราะว่าปกติไม่แน่ใจว่าเหมือนขั้นต่ำของ Adobe Stock มันจะไม่ใช่ สามสิบ ดอลลาร์นะคะ อันนี้เฟิร์นมาทำให้ดู หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเขาให้แล้วก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ให้ก็ดีค่ะ โอเคค่ะจ้ะงั้นแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่สนใจการขายภาพออนไลน์นะคะ ก็ทักเฟิร์นมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ